สวัสดีค่ะ คุณลูกค้าทุกคน สะพานบุญรามอินทราวันนี้มาแกะอาสนะให้ดูนะคะ ของเพิ่งมาเลยค่ะ ตัวอย่างสินค้าตามนี้เลยนะคะ มีหลายสีค่ะ สีที่แกะให้ดูวันนี้นะคะ เป็นอาสนะ แล้วก็มีเบาะ แล้วก็มีหมอนอิงนะคะ เป็นสีครีมทั้งหมดเลยค่ะ มาดูกันเลยนะคะ มาดูชิ้นแรกก่อน เป็นงานไม้นะคะ และข้างหลังก็ดึงออกมาแบบนี้ได้เลยนะคะ ข้างๆจะเป็นที่วางตาลปัตรได้ด้วยนะคะ ซูมให้ดูใกล้ๆค่ะ แข็งแรงพับเก็บง่ายทำความสะอาดง่ายนะคะ มีทองตรงนี้ ตรงนี้เป็นเบาะนะคะ แล้วก็เบาะก็เก็บพับแบบนี้นะคะ เดี๋ยวกางหมอนกับอาสนะผ้าให้ดูนะคะ กางออกมาแล้วก็เป็นแบบนี้นะคะ สามารถถอดซักได้นะคะ ทั้งหมอนแล้วก็อาสนะเลยค่ะ มีซิปอยู่ข้างๆนะคะ ถอดซักได้ทั้งสองชิ้นเลยนะคะ ทำความสะอาดง่ายค่ะ ท่านใดสนใจสินค้าก็ทักได้เลยนะคะ ตัวอาสนะไม้เนี่ยก็มีหลายรุ่นนะคะ ราคาสินค้าทั้งร้านทุกชิ้นดูที่หน้าเว็บไซต์ร้านได้เลยนะคะ ส่วนตัวอาสนะแบบผ้าและก็หมอนเนี่ยก็มีหลายสีเช่นกันค่ะ สอบถามเพิ่มเติมก็ทักกันที่ไลน์ร้านได้นะคะ แอทสะพานบุญหนึ่งศูนย์เก้าค่ะ นอกจากนี้ที่ร้านก็มีช่างรับปักชื่องานโลโก้ต่างๆนะคะ สำหรับหมอนอิงแล้วก็ตาลปัตรด้วยค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมคลิปวิดีโอจากร้านเรานะคะ คลิปหน้าถ้ามีสินค้าใหม่เข้ามาเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยนะคะ ที่อุดหนุนสินค้าร้านเรา ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ